สวัสดีค่ะ พี่พี่เพื่อนเพื่อน Hello everyone กำลังนั่งเรือเข้าฝั่งค่ะ โอ้ อ้าวเราอ้อมไปโน่นเหรอเราก็มานี่เหรอ
มีแต่มีแต่เกาะ
อันนี้
เข้า
มันเหมือนกันเนาะ อันนี้เกาะลิงที่เราให้ขนมอ่ะ ใช่ไหมแจงใช่เกาะลิงไหมที่เราให้ขนมอ่ะ ถ้าเป็นหน้าท่องเที่ยวคนเยอะเนาะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นั่งเรือหางยาว ร่องแก่งกระจานนะคะ อย่างนี้นั่งเรือก็อกหัก นั่งเรือมาพักใจที่เกาะ
เรียนด้วยค่ะ น่าสบาย
ลิงน้อยนั่งสลอนเลยค่ะทุกคนนะคะตัวเล็กๆ เออ ดูกันนั่งเป็นกลุ่มเลย นี่เยอะแยะเลยตัวเล็ก ตัวเล็กมาก เออ บอกว่าลิงป่า ลิงป่าตัวไม่ใหญ่ เยอะมาก ตัว นั่งอยู่ตัวเดียวอ่ะ เออ อ๋อล้อเกาะ สะพานนี่ไปไหนอ่ะ สะพานเดินข้ามนะคะ นี่ ข้างบนเป็นอะไรอ่ะอ๋อ เป็นบ้าน สะพานเดินข้ามค่ะทุกคนนะ คิดว่าลิงมีทุกเกาะเนาะมีน้อยมีมาก
ก็น้อยๆเยอะนะ
เออ
ก็แบบนี้เยอะ
ใช่ แล้วก็มี
มันเป็นข้าวอะไรนะ
เป็นข้าวแหละ นี่ถึงละ
มีคนตกปลาด้วย
ไหนอะ
บนสะพาน
เออดูคนตกปลาค่ะบนสะพาน โอ้ไอ้โน้ตอยู่เงี้ยไอ้โน้ตตกปลาตาย
ห้องสะพานหรือเปล่า ห้องสะพานตกปลา
ตกปลาทำเบ็ดยังไม่เสร็จ ได้ไหม นี่ค่ะ อ๋อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่กรมป่าไม้ เราก็เอาเรือเข้าท่าแล้วนะคะทุกคน ก็เดินเล่นได้เนี่ยก่อนกลับ ถึงแล้ว นี่ค่ะท่าท่าเรือ รถ ดีหน่อยมันไม่สูงเท่าไหร่ทางที่มา ไม่งั้นเสียวถ้าไปโน่ไม่เอาตายเลย โอ้ใครๆก็อยากได้เมืองไทยอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยทรัพยากร ทางธรรมชาติ แต่ไม่ให้เด้อ ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็จะได้กลับบ้านแล้วก็ไปเล่นน้ำทั้งวันเลย เออ เข้าใจไหม ตอนนี้ก็จะไม่งองแงแล้ว
ใช่
เออ เราก็เล่น อยู่เล่นยันตัวเขียวเลย
งี่เง่า
เล่นยันตัวเขียวเลย
ระวังลูกตาด้วยนะครับ ไม้ไม้
ระวังตาเด้อ เฮ้ย พาดโพพาดโพ yes yes yes
นี่สะพานขึ้นไม่ได้เพราะเขากำลังซ่อมอยู่ เจ้าที่กำลังซ่อม
ลุงไม่มีแมงดาเหรอลุง
แมงดามีเยอะแยะไปแต่เนี้ยต้องต้องเอาไฟมาล่อ
ไปเองลุง
ไม่มีขายมั้งไหม
ฮะ
มีขายมั้งไหมแถวร้านค้า
มีวันนัดมีมีทุกนัดแหละนัดวันนัดวันอาทิตย์
นัด นัดตรงนู้นน่ะเหรอ
นัดวันพุธ
วันอาทิตย์กับวันพุธ
ครับมี
เอาลุงลุงเอาค่าขนมตรงไหน
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
รถที่นั่งที่รถด้วย
มาขึ้นรถก่อนค่อยเอา
ใช่
นี่มีกล้วยอ่ะ แล้วทำไมไม่เอากล้วยขายกล้วยมั่งอะลุง
กล้วยมันจม
อ๋อกล้วยมันจม
รถไปเพาะกล้วยดิ ผมตัดตกน้ำกันหมดน่ะ เปี้ยงกล้วยได้คนถ่ายวิดีโอกล้วยเปี้ยงโดนมาน้ำ
<coughs> โอ้ย พี่น้องเบิ่งดูรถ รถผ้าข่อยขึ้นเขาลงห้วย รถสองแถวสมัยกี่ปีแล้วเนี่ยลุง
สามสิบครับ
สามสิบปีเด้อพี่น้อง นี่ เครื่องบนนี่ข้างบนนี่ไม่ไหวแล้วข้างล่างยังดีอยู่ เครื่อง <laughs> ข้างบนนี่ไงข้างบนที่นั่ง ใช่ โอ้ยเป็นตาตกปลาพี่น้อง ข่อยมักเด้ มักหลายคัก อยู่แบบนี้ ไป ชาร์จสายชาร์จของอะไรของของซัมซุงหรือว่าของ iPhone ว่าแบตโทรศัพท์หมด
ก็อะไรก็ปืนใหญ่อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชาร์จที่ห้อง
ว่าจะถึง
อะไรแบตหมดคือเมื่อคืนไม่ชาร์จ
อ่ะ
ที่ชาร์จออกมาปะเหอะ
เขาพูดเองไง
เสียบช่องไหนก็ได้ ช่องที่มันเออรูที่มันเข้าได้
Skal jeg ikke betale for det her?
เดี๋ยวให้พี่เชนเดี๋ยวเห็นดู พี่เชนดูพี่เชนใช่ไหม
Nå, jeg tror. <laughs> Ja, ja, det kan jeg give dig nu.
Jeg betjent uh, femten hundrede du betjent til mig tre tusind
Nå,
ekstra
อืมนะต้อง นั่งฝั่งนี้
du får femten hundrede, når du kommer hjem.
เหรอ ฮะ
ใช่ไหม
นั่งทางไหนก็ได้
เออมันเอียง
ถ่ายเอ้ยแต่ ขากลับนั่งเออนั่งนี่
นะถ่ายไปนี่ถ่ายไป
ถ่ายข้างหลัง
อย่าไปให้นั่งเอกขอบไอ้นี่เลยขอบสะพานเลย
ก็สะพานไหม
เขาเปิดอ่ะ
ฮะ แหม บอกเอาสองถุงพอลุงนี่เอาไปสี่ถุง
ก็ใช้หมดเลยเหมือนกัน
ไม่น่าเลย ใช้หมดเลยเหมือนกันหวัดดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆงั้นเอาหมด
ดีไม่ยกถุงใหญ่ไปให้
อ่า
อืม
อ้าวสำลักแล้ว
ลุงแถวนี้มีร้านอาหารอร่อยอร่อยไหม
นะ
แถวนี้มีร้านอาหารอร่อยอร่อยไหม
อาหารริมแก่งนะ
ริมแก่ง เขาเปิดถึงกี่ทุ่ม
ตรงไหน
ทุ่มกว่า วันธรรมดาทุ่มนึง
ทุก
วันเสาร์อาทิตย์สองสามทุ่มนะ
ปิดเร็วเนาะ
ไม่ค่อยมีคนเนี่ย
ริมแก่งในร้านนั้น
นี่ค่ะ
โอ้โห
มีโทษ
มีสองร้อยไหม ทูนะ
Ja, ja.
มีปะ
บอกว่าฉันจ่ายฉันจ่ายพันห้าเธอจ่ายสามพันคือว่าต้องจ่ายกับน้าไม่ให้จ่ายกับคนอื่น ขอบคุณค่ะตา เดี๋ยวเจอกัน เจอกัน เจอกันทางลง <laughs> เจอกัน
ห้องน้ำเลย
Du kan lige få to tusind af mig på det der.
Det gør ikke noget, jeg, jeg kan godt få i, i, i aften, skat. Det behøver man ikke.
Nå, ja, ja. Du vil godt få dem nu, så.
ค่าอะไรอ่ะ
ให้ติ๊บ
Så er du ikke tusind?
Jeg siger tre tusind ให้
Så får du sgu en mere. <laughs>
ขอบคุณค่ะ ฉันเก็บหมดแหละ ฉันเก็บหมดแหละ
หมดยัง
<coughs> ให้เท่าไหร่ฉันก็เอา
โอ้
แต่ให้น้อยฉันทำหน้างอหน่อยเดียว เออไปค่ะกลับโรงแรม เดี๋ยวไป พรุ่งนี้พรุ่งนี้ล่องล่องล่องห่วงยาง เอาเป็นอย่างๆไปค่ะ
ไปรับไปรับไปส่ง
<coughs> ใช่
เอา
Jeg snakker han om.
ฮะ
Jeg sagde,
หนาก็ชี้โฟนที่ช่วยอ่ะ
altså, der er noget af vinduet.
หาเดี๋ยวไอ้
Nå,
ฮะ
jo, han på.
อะไรลุง
อะไรนะ
น้ำที่สาม
ไปริมน้ำเปล่า
ไปริมน้ำริมน้ำไหนอ่ะ
ริมน้ำมีอะไรอ่ะ
ไป
ฮะ
มีอะไรอะลุงสะพานเหรอ
ไป
ไปไป
ฮะ
โอ้ยไป
ไปริมน้ำริมน้ำไหนไม่รู้เราไปทั้งนั้น
Nå, jeg synes nok, han sagde et eller andet.
อ๋อ
ไปหมด
อ๋อมันมันมันมีสองที่เหรอหรือว่ายังไง ในราคาเราป่ะ
เอาเอาไปอีก
นี่นะ
มันมีหน้าเขื่อน ตรงที่เราเลี้ยวเข้ามา อะไรอะที่เป็นสะพาน
แต่ว่าเยยไปอะเหรอ
ที่ก่อนถึงอะที่ว่าเราเลี้ยว
อ๋อ อ๋อ
ที่รถส่งของ เขาบอกไอ้ตรงนั้นแก
โอ้ยนั่งรถเปิดแอร์นี่ใช่ว่าเย็นนะคะพี่น้อง เราไม่ได้ ซื้ออะไรดื่มกันเลยเนาะน้ำเนิ้มนี่ คอแห้งเหมือนกันนะโว้ย นี่เขามาเที่ยวกันนะคะ เราไม่ได้เดินเที่ยว ไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่นะคะ อุทยานบริการนักท่องเที่ยว โอ้ เพิ่นไปใส่เนาะพี่น้องไปทั้งคุณ นั่งรถ เอ่อ ตากร่มชมวิวนำกันครับพี่น้อง <coughs> เฉพาะขายขนมแกก็ได้กำไรเยอะแล้วตา
นมเบียร์
ฮะ
<laughs> นมเมียเขาบอก
นั่นแหละ อ้อยก็ I love you ไม่หายสักที ตาไล่บ่พี่น้อง แต่ว่าถนนดีนะคะทุกคน ถนนมันไม่เป็นถนนลูกรังอ่ะ อันนี้เป็นโรง โรงเรียนบ้านท่าเรือ ไปน้ำกันพี่น้องไปน้ำกัน <coughs> วัดท่าเรือสามัคคี อู้ยดูบ้านของคุณพี่น้อง ทั้งเขาบุญ สองหลังคู โอ้โห ไม่มีเงินจริงนี่ ขึ้นไปสร้างไม่ได้นะนะ หรือว่าของข้าราชการก็ไม่รู้เนาะค่ะ แบบ สูงจริง ต้องเป็นรีสอร์ทนะ รีเป็นรีสอร์ทไอ้เนี่ย เอ่อเพชรเพชรรีสอร์ท เมื่อกี้นี่ เพชรรี สวยนะ แกงกระจ้า
เลี้ยงป่า
เอาลิงป้าแล้ว เนี่ยสองเกาะนี้แหละที่มีลิงอ่ะ แต่ถ้าไปตรงโน้นไม่ได้อ่ะ อะไรโอ้ทางทางลงกับพี่น้อง ทางโค้ง ทางโค้งเนี้ยเหมือนขึ้นดอยสุเทพเลยอ่ะ ใกล้จะถึงดอยสุเทพเสียวมาก
เหนือเหนือข้ามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ชันด้วยนะเลี้ยว
ชันแล้วก็แบบเอ่อโค้งอ่ะโค้งหักศอกขึ้นไอ้ไอ้ทางดอยอินสุเทพอ่ะ
โค้งเยอะ
เอ้ยไม่ใช่เออดอย ดอยสุเทพ แบบน่ากลัวมากกลัวมันไหลลงก็เหวเลยอ่ะ
ข้างทางก็เป็นเหว
ใช่ แต่อันนี้ยังยังโค้งน้อย แต่เชียงใหม่โค้งเยอะ เพราะว่า เมืองผู้ดีเชียงใหม่เมืองผู้ดีโค้งเยอะเจอก็โค้งเจอก็โค้ง แถวนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะนี่ นี่ ทำรีสอร์ทเป็นอ่าหลังๆน่ามาเที่ยวอยู่ค่ะพี่น้องอุ๊บ แล้วมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมันมันมีแบบ เนี่ยมีเขื่อน คือล่องแพ ทำกิจกรรมกับ ครอบครัว โอ้โห นั่งนั่งรถอย่างนี้เปิดประทุนอย่างนี้ผมเหนียวนึบ แล้วมัน มันพันกันอะลมพัดแล้วผมพันกันอะโอ้บ้านหลังนี้สวย
หนีไม่ได้เลยเนี่ย
เออ ต้องใช้ต้องใช้ไอ้ครีมทา
ไป ออกไปซื้อนี่เซเว่นก่อนเหมือนมันส่วนน้ำเหมือนมันดูดน้ำในเขื่อนในแก่งอ่ะมาเล่นอ่ะ
อ่า
บางทีกลัวกิน
ใช่ไหม
เหมือนมันดูดน้ำในข้างๆอ่ะนะ
เออ มันก็อาจจะใช่
ไหลนะกินเหมือนกิน
เอออันนี้ข้ามคลองนะคะคลองอยู่ข้างล่าง อ่า นี่นี่แพแพแพแบบนี้ค่ะ แพแบบนี้ อันนี้เป็นอะไรเป็นค่ายทหารเหรอ
นี่
เออ เป็นอะไร โรงเรียนเหรอ สีฟ้า โอ้ย โอ้โอโอ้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  นี่ ถึงแก่งกระจาน โอ้ยหิวข้าวหิวก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เราขับรถออกมาเดินตลาดกันไหม อาหารเที่ยง
ที่ไหนตลาดไหน
งานมาหากินแถวนี้ร้านคงร้านค้าเยอะแยะ กินในนั้นเหมือนมันอาหารมัน อยากกินอะไรก็ไม่ได้กินอ่ะเนี่ยลูกชิ้นเยอะแยะ